105หัวใจเศรษฐี
สวัสดีค่ะคุณศิริรัตน์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวรวีค่ะ
แหมมาถูกช่วงถูกเวลาจริงๆเลยนะคะหลายคนบอกว่าก็รู้อยู่แล้วแหละต้องเสียเพิ่มแต่ไม่อยากจ่ายเพิ่มหาทางลดหย่อนได้อย่างไรบริจาคเนี่ยบางปีก็บอกเอ้าทำไมกรมสรรพากรบอกว่าไม่ให้แต่ว่าคุณศิริรัตน์ไปศึกษามาแล้วใช่ไหมคะดูทั้งคำพิพากษาดูศึกษาข้อกฎหมายแล้วว่า ถ้าทำแบบเนี้ยถูกต้องในเรื่องการบริจาคเพื่อที่จะอยากจะใช้สิทธิในการลดหย่อนภาษีแน่นอนนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะมีอะไรอย่างไรบ้างค่ะ
จริงจริงๆการบริจาคมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่า เราได้ทั้งบุญด้วยเนาะแล้วก็ต้องไม่ลืมที่จะคิดถึงเรื่องการวางแผนภาษีควบคู่กันมันจะได้สิทธิประโยชน์ทั้งสองส่วนอะเนาะ
คุณศิริรัตน์ยังอยู่ในสายไหมคะ
อ๋อยังอยู่ค่ะ
ค่ะทีนี้ คือมีบริจาคอะไรบ้างบางคนก็คิดว่าเอ้าก็นี่ก็ฉันบริจาคซื้อของไปให้คนไปตั้งเยอะนะแต่ว่าเอ้าตกลงว่าทำไมเอาไปลดหย่อนไม่ได้มีอะไรกันบ้างคะที่ เอาแบบว่าลดหย่อน ไม่ได้ดีกว่าเนาะค่ะ
ค่ะ จริงจริงๆแล้วหลายคนจะเข้าใจผิดเพราะว่าเราชินกับบางทีเราไปบริจาคในนาม บริษัทเราเนาะเราไปด้วยกันในกลุ่มบริษัทก็ยังเห็นเขาซื้อเป็นสิ่งของเป็นคอมพิวเตอร์เป็นหนังสือเป็นอะไรอย่างเงี้ยไปให้ตามสถานที่ต่างๆทำไมอย่างนั้นใช้ได้แล้วทีนี้พอเราไปบริจาคในนามส่วนตัวเราเนี่ยทำไมเราซื้อของไปแล้วหักลดหย่อนไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้เราจะต้องมาเข้าใจตรงนี้นิดนึงเพราะว่าการบริจาคในนามบุคคลธรรมดาค่ะมันจะมีข้อกฎหมายที่เขียนชัดเลยว่าต้องบริจาคเป็นเงินนะคะเป็นสิ่งของไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ที่ผิดกันบ่อยมากๆเลย
ค่ะ ค่ะเพราะอันนี้โดยหลักการที่ฉันเข้าใจเองนะคะว่าคือถ้าเป็นของบริษัทเนี่ยก็สามารถจะเข้าใจได้ว่าบริษัทคงไปซื้อไปจัดหามาใหม่นะคะในปีภาษีนั้นไปบริจาคแต่ว่าถ้าส่วนตัวเนี่ยเกิดเราเอาเสื้อผ้าคอมพิวเตอร์แต่ว่าเราใช้แล้วนะคะคือเราซื้อมาก่อนหน้าปีภาษีนั้นนะคะก็เลยทำให้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ อันนี้ไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ
ของไม่ได้ถ้าเป็นบุคคลนะคะถ้าบริษัท
ใช่ค่ะ
ก็ ไม่เป็นไร นะคะ
ค่ะต้องเป็นสิ่งของเลยค่ะ
ทีนี้
เอาพูดผิดต้องเป็นเงินค่ะเป็นสิ่งของไม่ได้เลย
ค่ะ ทีนี้ก็มี ต้องเป็นเงินสดไม่ใช่เงินสดหมายถึงว่าโอนก็ได้แต่ว่าเป็นเงินนะคะ
ใช่ค่ะ โอนก็ได้ถูกต้องค่ะก็คือจะเป็น จ่ายเป็นเงินสดหรือว่าโอนผ่านธนาคารนี้ก็เรียกว่าเงินสดเหมือนกันค่ะ
ค่ะทีนี้มีอีกคือบางปีเนี่ยหลายคนก็ไปบริจาคไปเป็นสำนักสงฆ์นู่นนี่นั่นบ้างหรือว่าบริจาคพระนู่นนี่นั่นบ้างพอบอกว่าหนึ่งคือไม่สามารถที่จะออกใบอนุโมทนาบัตรได้ใช่ไหมคะไม่สามารถที่จะออกใบที่เราจะนำไปแสดงหลักฐานภาษีได้มีอะไรบ้างคะหรือว่าหน่วยงานหรือว่าองค์กรอะไรบ้างคะที่นำไปลดหย่อนภาษีได้หรือว่าอะไรบ้างที่
อ่า
นำไปลดไม่ได้นะคะ
ที่ไม่ได้เนาะ ค่ะทีนี้จริงๆวัดเนี่ยก็จะมีประเด็นเยอะนะเพราะว่า วัดหลายแห่งก็ต้องดูด้วยว่าเป็นวัดแบบไหนคือวัดก็ต้องขึ้นทะเบียนวัดเนาะก็ต้องไปขึ้นที่นี่วัดเนี่ยตามสรรพากรเนี่ยเขาจะเขียนชัดว่าจะเป็นวัดที่ศาสนาพุทธหรือว่าศาสนาคริสต์หรืออิสลามได้หมดเลยนะคะขอให้แค่
ค่ะ
เป็นศาสนสถานที่ตั้งขึ้นในประเทศไทย นะคะ
อ
อันนี้ได้หมด
ืม
ทีนี้ก็จะมีหลายคนยังเข้าใจผิดในประเด็นนี้ที่เคยมาปรึกษาอาจารย์นะเนาะว่าเอ๊ะพอดีหนูอยู่ต่างประเทศหนูเห็นวัดไทยเงี้ยหนูบริจาคแล้วหนูลดหย่อน ภาษีที่ประเทศไทยได้ไหมอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้เลยนะคะวัดนี่ต้องตั้งขึ้น
เออ อ๋อ
ในประเทศไทยอะค่ะหมายถึงว่าสถานที่ต้องอยู่ในประเทศไทย อันนี้ก็จะเจอคำถามประมาณเนี้ยบ่อยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าก็จะเป็นโรงพยาบาลอะไรเงี้ยอันนี้โรงพยาบาลเอกชนได้ไหมอันนี้ก็ไม่ได้นะคะต้องเป็นโรงพยาบาลของรัฐนะคะของรัฐหรือว่าเป็นของรัฐวิสาหกิจอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ของอบตอะไรเงี้ยได้ค่ะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอะไรเงี้ยได้นะคะก็จะไม่ได้ของโรงพยาบาลเอกชนเนี้ยไม่ได้ ก็ต้องระวังในเรื่องพวกนี้ค่ะ แล้วก็ที่จะมีประเด็นอีกก็คือเป็นมูลนิธิอันนี้ก็จะเจอบ่อยค่ะที่เป็นคำถามที่ชอบถามมาอย่างมูลนิธิหรือสมาคมอันนี้ก็ต้องอยู่ใน
ค่ะ คือ
list รายชื่อที่กระทรวงศึกษากระทรวงการคลังประกาศออกมาว่ามีใครบ้างที่เป็นมูลนิธิหรือสมาคมที่ เราบริจาคแล้วสามารถหักลดหย่อนได้เงี้ยไม่ใช่ทุกที่นะคะบางที่ที่ไปเนี่ย ก็เขาก็จะขึ้นชื่อว่าเป็นมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าพอเราเช็ครายชื่อไปแล้วไม่อยู่ใน list ของกระทรวงการคลังเนี้ย ก็จะได้แค่บุญค่ะแต่ว่าไม่ได้ลดหย่อนค่ะ
ค่ะก็คืออาจจะไม่ได้จดทะเบียนอย่างถูกต้องด้วยนะคือตั้งเป็นมูลนิ่ธินะคะซึ่งเขาก็ต้องมีเกณฑ์ในการตั้งเป็นมูลนิธินะคะทีนี้อาจารย์ศิริรัตน์คะอย่างเช่นเนี่ยหลายคนก็สับสนคือ
ใช ใช่ค่ะ
อย่างบางเรื่องเนี่ยเข้าใจได้นะคะเช่นว่าอยู่ในต่างประเทศเพราะว่าในเมื่อเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศจะเอามาหันลดหย่อนภาษีในบ้านเราในเมืองไทยนี่มันก็คงไม่ได้นะคะเพราะว่าเงินมันไปคนละทิศคนละทางไม่ได้อยู่ในเมืองไทยนะคะแต่ว่าในเรื่องของวัดแล้วก็มูลนิธิเนี่ยนะคะมีที่ไหนที่ให้ดูได้นะคะเพราะว่าดิฉันก็เคยมีคนบอกเหมือนกันนะบอกว่าจะบริจาคให้วัดเนี่ยต้องไปเช็ครายชื่อที่นั่นที่นี่อยากจะให้คุณอาจารย์ศิริรัตน์ให้ความรู้ฟังนิดนึงค่ะว่าจะตรวจสอบรายชื่อยังไงสำหรับกรณีของมูลนิธิและก็วัดหรือว่าศาสนสถานนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะจริงๆในเว็บไซต์ของกรมสรรพากรก็จะมีรายชื่อให้เช็คอยู่นะคะหรือไม่จริงๆเราเข้า Google เนี่ยเราก็ search ได้เหมือนกันเขียนแค่ว่ามูลนิธิหรือสมาคม ที่กระทรวงการคลังประกาศกำหนดอะไรเงี้ยมันก็จะมีรายชื่อขึ้นมาแต่นี้รายชื่อมันก็จะแบบยาวเหยียดแล้วเราก็จะหาไม่เจอเนาะแต่จริงๆในเว็บสรรพากรเนี่ยมันจะมีเหมือนช่องหน้าต่างให้เราเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
เหมือนพิมพ์ชื่อเนาะแล้วก็เวลาอาจารย์บริจาคเงินบางทีอาจารย์ก็จะชอบเช็คว่า มูลนิธินี้อยู่ใน list ไหมเราก็จะเข้าไปในหน้าเว็บสรรพากรแล้วก็ search มันจะมีคำค้นหาเราก็บอกว่าขอดูรายชื่อ มูลนิธิหรือสมาคมมันก็จะมีหน้าต่างน้อยๆให้เราพิมพ์ชื่อลงไปอะค่ะพอเราพิมพ์ปุ๊บพอเรากด
ค่ะ
enter ก็จะบอกว่า อยู่ในรายชื่อไหมหรือไม่อยู่อะไรเงี้ยเราก็สามารถมันมีหลายช่องทางแต่จริงๆใน Google ก็สะดวกค่ะ เราก็ search ได้เลยเพราะว่าบางคนไม่เคยเข้า
อืม
หน้าเว็บสรรพากรมาก่อนเว้นแต่ตอนจะยื่นภาษีถึงได้เข้าใช่ไหมคะ
ตอนส่งแบบ <laughs> ค่ะ
<laughs> มันก็จะหายากนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเข้า
ค่ะ
Google เลยมันก็จะ ลิงก์เข้าไปให้อยู่นะคะ
อ่าค่ะก็ตรวจสอบ
แล้วก็พิมพ์ว่าขอตรวจสอบรายชื่ออะไรเงี้ย
ก่อนบริจาคคือถ้าอยากได้บุญไม่ได้คิดหักลดหย่อนภาษีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องตรวจสอบแต่ถ้ารายได้เยอะๆแล้วอยากลดหย่อนภาษีนะคะก็ตรวจสอบนิดนึงนะคะ
ใช่ ค่ะค่ะ
ทีนี้มีอีกเรื่องของหน่วยงานของรัฐนี่นะคะมีอะไรบ้างสถานสวภาสภากาชาดนี่ถ้าไปบริจาคนี่เข้าไหมคะ
อ๋อได้ค่ะก็สภากาชาดก็ได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าเราต้องดูว่ามันมีที่ไหนบ้างที่ได้1เท่า2เท่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างปีนี้ก็จะสภากาชาดนี่ก็จะเหลือเท่าเดียวนะคะแล้วก็โรงเรียนเงี้ยโรงเรียนนี่จะเป็นข้อแตกต่างของโรงพยาบาลเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าโรงพยาบาลนี่ต้องเป็นโรงพยาบาลของรัฐใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนเอกชนก็ได้นะคะ ขอให้อยู่
อ๋อ
ในรายชื่อที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนดหรือไม่ก็จะอยู่อีกในกลุ่มหนึ่งที่รัฐบาลเขาจะประกาศโดยมติครม.อะไรเงี้ยที่เราสามารถเขาเรียกว่าเป็นโครงการสนับสนุนการศึกษา ก็จะมีรายชื่อของโรงเรียนเอกชนอยู่ในนั้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราอย่าไปจำว่าเพราะเป็นเอกชนปุ๊บก็จะไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือโรงพยาบาลอะไรเงี้ย ดังนั้นถ้าเป็นการศึกษาเนี่ยมันจะมีของเอกชนเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ โรงเรียนเอกชนสถาบันอุดมศึกษาเอกชนอะไรเงี้ย ก็ได้เหมือนกันนะคะ2เท่าอันนี้ก็จะมีแต่ว่าต้องตรวจสอบรายชื่อดีๆว่า กลุ่มไหนที่เป็นกลุ่ม1เท่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่ม2เท่าอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็ในเว็บสรรพากรก็มีเหมือนกันค่ะเราสามารถเสิร์ชคำว่าโครงการบริจาค1ได้2ใช้คำนี้ก็ได้หรือว่าโครงการบริจาคเพื่อสนับสนุนการศึกษาอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีรายชื่อขึ้นมาให้เราก็ดูรายชื่อยาว แบบเวียนหัวเหมือนกันเราก็ใช้หน้าต่างตัวนี้ค่ะเป็นตัวเสิร์ชหาข้อมูลค้นหาว่าโรงเรียนที่เรา จะบริจาคเนี่ยมีชื่ออยู่ใน list ไหมแต่ว่าที่อาจารย์เคยประสบด้วยตัวเองเนี่ยไอ้เวลาคีย์ชื่อลงไปเพื่อค้นหาเนี่ยบางทีเราคีย์ชื่อไม่เต็มตามที่
อ่า
สรรพากรเขาเป็นคำค้นหาเขาเนาะบางทีเราก็หาไม่เจอนะคะเพราะนั้นมันก็จะมีให้ค้นตั้งแต่ว่าอยู่จังหวัดไหนอะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆลดจำนวนค้นหาให้มันเหลือน้อยๆเราก็จะหาเจอง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราอย่าเพิ่งคิดว่าพอค้นชื่อโรงเรียนแล้วเอ๊ะทำไมไม่เจออะไรเงี้ยแต่ทำไมโรงเรียนเขาบอกว่าเขาได้2เท่านะอะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาแบบนี้ค่ะที่อาจารย์เคยเจอ ก็ต้องลองดูรายชื่อดีๆ
ค่ะอย่างเช่น วัดบางทีราชวรมหาวิหาร <laughs> เขาพิมพ์ตกพิมพ์หล่นกันบ้าง
ใช่ บางทีเราพิมพ์ผิดอย่างนี้ด้วยเนาะเราพิมพ์ไม่ครบด้วยอะไรเงี้ยชื่อเต็มเขาเงี้ย เราก็อย่าเพิ่งตกใจค่ะลองไล่หาดูดีๆค่ะแต่ว่ามันก็จะมีข้อหนึ่งที่สรรพากรเขาบอกว่าคือด้วยความที่ช่วงนี้เขาอยากให้เราให้รณรงค์ให้เราใช้
ค่ะ ค่ะ
e-donation เนาะ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็คือจะเป็นตัวกำหนดขึ้นมาว่าอยากให้คือถ้าเราบริจาคผ่าน e-donation เราจะได้2เท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
บางครั้งเราเขาให้มาแต่เลขบัญชีอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เอ๊ะทำยังไงดีเราอยากช่วยเขาบริจาคแต่เราอยากได้เป็น QR code เงี้ย บางทีจันก็จะโทรบอกโรงเรียนว่าช่วยส่งเป็น
ค่ะ
QR code ให้ได้ไหมคะอะไรเงี้ยหรือโรงพยาบาลทีนี้บางครั้งเขาบอกเขายังไม่ได้ทำ QR code เลยอะไรเงี้ย มีประสบการณ์ของจันครั้งหนึ่งคือจันบริจาคที่โรงพยาบาล เขาก็มีแต่ชื่อเขาก็มีแต่เลขบัญชีให้เราเราก็ตั้งใจแล้วว่าเราจะบริจาควันเกิดเราเราก็คีย์เลขบัญชีไปก็ถือว่ารอบนี้เอาเท่าเดียวก็ได้อะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอจันไปเช็คในเว็บสรรพากรเนี่ยตอนนี้คือเว็บสรรพากรเขาทำดีมากเลยนะคะไม่แน่ใจว่าคุณวรวีเคยได้เข้าไปเช็คข้อมูลมันจะมีการตรวจสอบข้อมูลทางภาษีแล้วก็จะมีเมนูหนึ่งเรื่องตรวจสอบเงินบริจาค
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งพอจันตรวจเข้าไปจันก็ไปเจอว่า
ค่ะ
โรงเรียนที่จันบริจาคผ่านเลขบัญชีเนี่ย พอไปถึงในเว็บไซต์เนี่ยก็ หน่วยรับบริจาคก็คือโรงเรียนนั้นเขาก็ไปคีย์เข้า e-donation ให้กับเราเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่า
อ๋อ
เราจะ ต้องเป็นแค่ QR code นะคะเดี๋ยวนี้เขาก็หน่วยรับบริจาคเขาก็อำนวยความสะดวกเราค่อนข้างดีก็คือเขาคิดถึงประโยชน์ของเราด้วยค่ะไปคิดถึงประโยชน์ของผู้บริจาคด้วยว่า ต้องบริจาคผ่าน e-donation ถึงจะได้2เท่าอะไรเงี้ยเขาก็จะคีย์ให้เราเลยนะคะ เพราะอย่างของอาจารย์ปีนี้เขาก็คีย์ให้อาจารย์ก็เข้าระบบ
ค่ะ
e-donation เหมือนกัน นะคะมันก็จะเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเนาะทั้งฝั่งผู้รับบริจาคแล้วก็ฝั่งผู้บริจาคเงินด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่างเช่นใครตอนนี้บอกว่าอย่างที่อาจารย์สุริบอกนะคะบอกว่ามี2เท่านะก็รายชื่อบอก เลือกได้เป็นจังหวัดเลยว่าจังหวัดของคุณเนี่ยมีกี่สังกัดอะไรจะเป็นรัฐวิสาหกิจหรือว่าสังกัดกระทรวงหน่วยงานไหนหรือว่าสังกัดสาธารณสุขเลือกได้หมดนะคะว่าแล้วก็นี้มั่นใจได้ว่าถูกต้องแล้วก็สามารถที่จะบริจาคแล้วก็นำไปลดหย่อนได้2เท่าทีนี้มาถึงเรื่องหลักเลยเนี่ยช่วงปลายปีเราก็จะเห็นว่าบางทีเนี่ยนะก็ไปขอให้วัดเนาะ
ได้ ค่ะ
จ่ายเท่านี้แต่ว่าได้ใบอนุโมทนาบัตรเกิ่นอันนี้เป็นที่รู้กันนะคะจะตรวจสอบยังไงทั้งในมุมของเราเองหรือว่าในมุมของสรรพากรนะคะ
ใช ก็ค่อนข้างยากนะคะเมื่อวานก็เพิ่งเจอ คนที่รู้จักกันโทรมาถามเรื่องนี้ค่ะใบอนุโมทนาบัตรของวัดอะไรเงี้ย ว่าเนี่ยเจอคนรู้จัก
ค่ะ
มา offer ให้เราออกใบอนุโมทนาบัตรให้เท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยอยาก
ค่ะ ค่ะ
ให้สรรพากรมีวิธีตรวจคนกลุ่มนี้จังเลยจะทำยังไงดีอยากชี้ช่องทาง การทุจริตหรือการโกงภาษีอะไรเงี้ยเนาะได้ความที่ตอนนี้คือจริงๆก็ยังตรวจสอบได้ไม่เต็ม 100% ละค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าอาจารย์ตอนนี้มาช่วยงานอยู่กลุ่มนโยบายสาธารณะเพื่อสังคมแล้วก็ธรรมาภิบาลเราก็ได้เข้าไปช่วยทำบัญชีให้วัด
อืม ค่ะ
ก็คือตอนนี้เราก็พยายามส่งเสริมให้ทุกวัดทำบัญชี
อ่า ค่ะค่ะ
เราจะได้รู้ว่ามีเงินบริจาคเข้ามาเท่าไหร่แล้วเราออกใบอนุโมทนาบัตรไปเท่าไหร่หรือว่าเราก็จะพยายามกระตุ้นให้เจ้าอาวาส
ค่ะ
แนะนำให้คนที่มาบริจาคว่าคีย์เข้า ยิง QR code เราเลยมันจะได้เข้าระบบ e-donation ผู้บริจาคก็จะได้สบายด้วยไม่ต้องเก็บหลักฐานใบอนุโมทนาบัตรด้วยเนาะบางทีวัดให้ไปแล้วก็ไม่รู้ไปทำหายที่ไหนอีกเราก็เสียสิทธิ์ตรงนั้นไปอีกอะไรเงี้ยก็พยายามกระตุ้นให้
อืม ค่ะ ไม่ต้อง ค่ะ ค่ะ
พวกเราช่วยกัน แจ้งผู้บริจาคว่า ยิง QR code เข้าไปเลยมันจะได้เข้าระบบ e-donation ทีนี้พอมาเข้าสู่คำถามที่คุณวรวีถามเมื่อกี้ว่าเอ๊ะแล้วถ้า วัดบางวัดที่มีการออกใบอนุโมทนาบัตรแบบไม่ตรงกับที่เงินบริจาคจริงเนี่ย จะตรวจยังไงก็คือบางทีมันก็
ค่ะ
มาเข้าสู่ระบบบัญชีวัดเนี่ยจะเห็นเลยว่าเอ๊ะทำไมเงินเข้าวัดแค่นี้ ทำไม
อ่า
ใบเสร็จที่ออกไปมันเป็นเท่านั้นอะไรเงี้ยคือถ้าทุกวัดเข้าสู่กระบวนการทำบัญชี
ค่ะ
เหมือนกันหมดเนี่ยจะสามารถตรวจสอบได้ง่ายมากนะคะแต่ปัญหาก็คือจะทำยังไงให้ทุกวัดเข้าสู่ระบบบัญชีไงคะก็ไม่ได้ง่ายเลยนะคะที่จะ ส่งเสริมให้วัดเข้าสู่ระบบการทำบัญชีค่ะ
อื
ตัวนี้ก็จะเป็นปัญหาของกลุ่มนโยบายสาธารณะเนี่ยค่ะที่เรากำลังพยายามรณรงค์ตรงนี้อยู่ว่าอยากให้เกิดการตรวจสอบที่โปร่งใส
ม
ค่ะซึ่ง
ค่ะ
วัดก็จริงๆเราก็จะบอกกับวัดไปว่าถ้าวัดไปเขียนใบอนุโมทนาบัตรที่มันเกินจริงมากกว่าเงินที่เราได้รับมาเนี่ยบางทีมันก็จะไปเข้าระบบที่สรรพากรว่าเอ้ยวัดเนี่ยมีรายได้เข้ามาเยอะมากเลยนะคือจริงๆในอนาคตมันอาจหรือไม่แน่เหมือนกันว่ารัฐบาลอาจจะมาใช้ข้อมูลนี้ของสรรพากรไปพิจารณาในการให้เงินสนับสนุนวัดก็เป็นไปได้นะคะอันนี้อาจารย์ก็พยายาม
เออ คือฐานะอ่า
พูดให้วัดเข้าใจว่ามันเป็นข้อเสียของวัดนะคะในการออกใบอนุโมทนาบัตรที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ซึ่งณวันนี้มันอาจจะยังไม่เห็นผลที่แท้จริงซึ่งแต่อาจารย์ก็เชื่อว่า อนาคตน่ะรัฐบาลต้องเอาข้อมูลนี้ไปใช้ประโยชน์แน่ๆเพราะว่าตอนนี้พอมันเป็นระบบทุกอย่างอยู่ในคอมพิวเตอร์หมดนะการใช้ข้อมูลเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานของรัฐด้วยกันเองมันต้องเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนค่ะ
ค่ะเหลือเวลาอีกประมาณ2
ตัวนี้ก็
นาทีให้อาจารย์ศิริรัตน์ทิ้งท้ายนิดหนึ่งว่าเอ๊ะแล้วคุณจะมีบทลงโทษไหมคะคือหน่วยงานหรือว่าวัดหรือว่าศาสนสถานใดๆก็แล้วแต่ในที่ออกเหมือนกับจะเรียกว่าใบปลอมไม่จะอนุโมทนาบัตรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ว่าหน่วยงานไหนนะคะมันจะต้องทำยังไงบ้างไหมคะจะได้ยุติ กรณีนี้นะคะ
จริงๆ ค่ะจริงๆอันที่หนึ่งเนาะที่จันเขียนในบทความก็คืออยากให้สรรพากรไปสร้าง ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการได้สิทธิประโยชน์ในการยิง QR code เข้า e-donation อันนี้ก็จะกระตุ้นให้ทุกคนเข้าสู่ระบบให้หมด มันก็จะได้ลดการใช้ใบอนุโมทนาบัตรแต่ทีนี้วัดหลายวัดก็ไม่มีความรู้ในเรื่องการทำตรงเนี้ยระบบ e-donation เพราะนั้นสมกรก็ต้องลงไปให้ข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะคะว่าทำยังไงวัดทุกวัดจะเข้าสู่ระบบ
ค่ะ
e-donation ให้หมดรวมจนถึงอาจจะต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในของรัฐบาลนะคะของหน่วยงานภาครัฐว่าทำยังไงจะกระตุ้นให้ทางวัด ทำบัญชีให้โปร่งใสที่สุดนะคะแล้วก็ถูกต้องที่สุดแม้ว่าตอนนี้วัดต้องทำบัญชีตาม ของสำนักสงฆ์อะไรเงี้ยที่ต้องทำเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ว่าทุกวัดที่จะทำได้ถูกต้อง 100% มันก็ไม่ตัวเลขที่ไปดันไปดูก็ไม่ได้ตรงเป๊ะสักทีเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าวัดก็ไม่ได้จบบัญชีเนาะคนที่มาช่วยวัดทำบัญชีเงี้ยก็ทำไม่ถูกเพราะนั้นตัวนี้มันก็ยังเป็นช่องโหว่ที่ทำให้เกิดแบบนี้ค่ะซึ่งหลายวัดอย่างล่าสุดที่จันเห็นก็คือเอาใบอนุโมทนาบัตรให้ไปเลยแล้วโยมอยากจะ
ค่ะ
กรอกกี่บาทก็แล้วแต่โยมอะไรเงี้ย
โอ้ กรอกตัวเลขเท่าไหร่โอ้
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเจอด้วยตัวเองเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้เนี่ยเราจะแก้ปัญหากับแบบนี้ได้ยังไงซึ่งสุดท้ายมันก็คือเป็นผลเสียกับประเทศในเรื่องของ
อ๋อ
ภาษีที่มันรั่วไหลไปเนาะที่รัฐบาลได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอันนี้ก็คือ
ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเข้ามาดูแลตรงนี้อย่างเต็มที่อะค่ะ เพื่อป้องกันปัญหาตรง
ค่ะ วัดก็เสียหายด้วยเนอะเกิดเขาไปกรอกตัวเลข10
การทุจริต
ล้านแล้วบริจาคไป 10,000เนี่ยนะโอ้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณนะคะหมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าคงได้คุยกันใหม่นะคะขอบพระคุณค่ะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
FM 105 Smile Thailand